ก่อนประจำเดือนมา1อาทิตย์ สิวจะชอบเห่อขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ค่อยไหวเลยอยากได้ยาลดฮอร์โมนมีไหมคะ
ช่วงถามมาตอบไปกับ DrJim
มีกลุ่มอาการหนึ่งนะครับหมอเรียกว่า premenstrual syndrome คือความเปลี่ยนแปลงของร่างกายก่อนมีประจำเดือนมันเกิดจากอิทธิพลของฮอร์โมนเพศตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าโปรเจสเตอโรนเจ้าสูตรโครงสร้างของโปรเจสเตอโรนเนี่ยเขามีสูตรโครงสร้างที่ใกล้เคียงกับเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายดังนั้นในช่วงก่อนมีเมนจะมีอาการหรือระดับฮอร์โมนคล้ายๆฮอร์โมนเพศชายสูงนั่นก็คือเป็นสิวมีกลิ่นตัวดังนั้นการเป็นสิวก่อนมีเมนเป็นเรื่องปกติครับส่วนการจะจัดการเพื่อให้ระดับฮอร์โมนลดลงก็คงจะเป็นไปได้นะครับจะต้องกินยาต้านฮอร์โมนเพศชายแต่ก็จะมีผลเสียเยอะแยะมากมายทำให้ประจำเดือนเพี้ยนทำให้ประจำเดือนเลื่อนถึงแม้ว่าจะหวังผลในแง่ของการรักษาสิวก็ไม่ได้อีกเพราะสิวมันต้องรักษาด้วยกระบวนการมาตรฐานของเขาสรุปไม่มีนะครับเป็นเรื่องปกติที่จะมีสิวก่อนมีประจำเดือน
สามารถติดตามสาระดีๆ ได้หลายช่องทาง ทั้งทาง YouTube และ Facebook
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถาม DrJim สิคะ